ทริปใหม่ของเราอีกแล้วนะคะ คราวนี้เราจะเดินทางไปภูเก็ตกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์ค่ะ ของวันนี้คือติ่มซำนะคะ มาภูเก็ตก็ต้องลองกินติ่มซำกันนะ เป็นเมืองเก่าภูเก็ตกันนะคะ เจอศาลเจ้าด้วยนะ ไปถ่ายรูปตรงหอนาฬิกาสวยมากเลยค่ะ ไปเราไปล่องเรือยอชต์กันนะคะ ชมพระอาทิตย์ตกแหลมพรหมเทพ ครั้งนี้ไปกับนิกรมารีนค่ะ บรรยากาศดีมาก กาฮังบีชนะคะ ทานข้าวเล่นน้ำ พระอาทิตย์ตกแล้วค่ะ โอ้ ฟ้าสวยมาก ถัดมาเริ่มทัวร์หมู่เกาะสุรินทร์แล้วนะคะ เราจะได้ดำที่อ่าวช่องขาด อ่าวสับปะรด และได้แถมอ่าวเต่าด้วยค่ะ สวยทุกที่นะคะ ใต้น้ำสวยงามมากเลยตอนนี้ แวะชมหมู่บ้านมอร์แกนนะคะ ช่วงนี้เปิดให้เข้าเหยียบพื้นหมู่บ้านได้แล้วนะคะ แต่ว่ายังเข้าหมู่บ้านไม่ได้นะ อยู่แต่ข้างหน้า แล้วก็เลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากชาวหมู่บ้านค่ะ ค่ะ ต่อเรือหางยาวนะคะ จะไปทานข้าวที่เกาะ ดูน้ำดิ ใครมีเวลาเหลือก็แวะอควาเรียมนะคะ ที่เซ็นทรัลภูเก็ต อยู่ชั้นใต้ดิน สัตว์น้ำเต็มไปหมดเลยค่ะ เล่น ARTI นิดหน่อย หาดไม้ขาวนะคะ ดูเครื่องบิน จบทริปแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่